เพื่อคิดตัวเองอายุครับก็ รดน้ำน้ำพระสงฆ์เสร็จรดน้ำพระพุทธรูปเสร็จจะค่อยนั่งเลยนะครับผมเป็นอย่างนะครับเพราะจะผ่าไอ้ ทุกของเล่าอยู่แต่ว่าต้องเอาพร้อม
ส่งน้ำพระนะคะเข้าแถวค่ะทุกคน
ผ่านะครับตั้งแถวแล้วครับตั้งแถวเป็นระเบียบนะครับ
มาดามเมืองโพคนสุดท้ายก็ได้นะคะ
เรียนเชิญนะครับตั้งแถวเป็นระเบียบเลย ตั้งแถวเป็นระเบียบแล้วครับตั้งแถวเป็นระเบียบแล้ว ทีมงานทีมงานถ่ายรูปถ่ายรูปแน่ครับลูก เออ ไอ้ไอ้ไอ้นับถ่ายเลย ไอ้นับถ่ายเลย
อ๋อคนหลายแห้งค่ะพี่น้อง
เชิญเลยครับ อ่า ผู้ที่สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
เยอะมากเลยค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลที่
อ๋อไม่เป็นไร
การวิทยานะครับ ศึกษา ประเพณีสงกรานต์วัฒนธรรมของ
ช่างภาพสิบลงว่าฉันก็เป็นยัง
ท่านนายกนะครับนายกแล้ว ถึงเวลา
เข้าแถวนอกคนเดิน คนหลายค่ะ นะคะ ฮะแจ้งเถอะ โอ้โหคนเยอะมากเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยก่อนจะหน่อยก่อน
วัฒนธรรมของ
ตอนนี้ขอถ่ายก่อนเออ
ไทยของเรานะครับ
ส่งเดี๋ยวให้ท้ายสุดก็ไดไม่เป็นไร
ส่งเราการก่อส เป็นระเบียบสวยงาม
เออเอาท้ายท้ายสุดก่อน
ผู้สูงอายุนะครับมากกว่าหกสิบปีนะครับหกสิบปีขึ้นไป รดน้ำขอพรนะครับพระสงฆ์เสร็จแล้วนั่งประจำเก้าอี้เลย นั่งประจำเก้าอี้เลยนั่งถึงหน้าประตูนะครับผมเป็นยังนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เข้าไปให้สวยงามนะครับเข้าแถวสวยงาม บอรัดกันไหนบอรัดกันนะครับผมเป็นยังนะครับเพื่อนเข้ามาตาม ระยะนะครับผมเป็นยังนะครับ แต่เราไทโซ่ฮอลถือถือระเบียบนะครับ อ่าให้มีระเบียบเป็นสำคัญนะครับการนะครับเราได้คือส่งน้ำพระสงฆ์นะครับพุทธรูปนะครับที่สำคัญของเรานะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราเสร็จแล้วก็ส่งน้ำพระสงฆ์นะครับโดยท่านพระครูโอภาสยาธรเสร็จแล้วก็รดน้ำขอพรนะครับผู้สูงอายุนะครับ นะครับอย่าไปรักกันนะครับห้ามที่เราตอนนี้นะครับ ข้าวออกมาเนี่ยสวยงามหลายๆนะครับ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ขอบคุณหลาย ข้าวหรือยังนะครับข้าวหรือยัง
นี่อาหารบริการนะคะ บริการนี่ซื้อเด้อค่ะเด้อคนขายนะคะ ขายดิบขายดี
สอง
ค่ะบ่มีบ่ค่ะ
ตัวอยู่ สองชั่วโมงนะครับ
โอ้
ส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวความมวล ของเรา
ก็ว่าหาอยู่อยู่อยู่ตรงไหนเนาะว่าซั่น เหมาะเด้ยายเตยบ่มาขายบ่ปะ
ไส้หมูย่างอร่อยมาก
เขาคืออะไรน่ะ
ไส้หมูย่างไส้หมูอ่อน
อันนี้มาล่าบ่
ย่าง
ตอนที่ผม
ไม่ย่างใส่น้ำจิ้มธรรมดา
อ๋อ มาจากบ้านนี่
สิบบาทจ้ะ
สิบบาท
เอาไปลวกแล้วก็ค่อยมาย่างอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้กินแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ตายกัน ของแซ่บนะคะ
สุดภัตตาคารเพิ่นว่ะ
ป้ารถภัตตาคาร
สามีเขามาจากภัตตาคาร
เดี๋ยวลองซีมก่อน
อร่อยอร่อยจริงๆ
ป้าซีมก่อน กินแล้วเนาะของแซ่บ
อร่อยจ้าอร่อยจ้า
อืม นี่ก็สามสิบบาทเพิ่นขายบ่บ่แพงนะคะ
เอากล่องสามสิบบาทเขาบอกทำไม่เอากำไรให้คนกิน มาเสีย ยี่สิบจ้ายี่สิบน้ำขวดละบาท
กินก่อน
ห้าบาทห้าบาท
มีเงินจ่ายบ่เนาะ สิบบาทนี่ก็ได้ มาขายอย่างเนาะพ่อใหญ่น่ะ
ทอนสามสิบ
ปาดขายหงพุ่น ขายหง อือหือ
น้ำขวดห้าบาทเลย
นี่ก็ลูกชิ้นลูกชิ้นนึ่ง ครับ ส่งน้ำพระมาไปส่งน้ำพระบอกจะน้อยก็บอก
อันเด้เออเขาเข้าแถวเต็มอยู่
หน่อยเนาะ ท้ายสุดก็ได้ ท้ายสุดก็ได้อีกนะ อ่ามีแก้วเดอะซะไรฮะ หมอไหน ฮัลโหลฮัลโหล เตรียมตัวแห่ได้นี่ เตรียมตัวเตรียมตัว <laughs> สวัสดีค่ะ คือสิค่ะคือสิม่วนนะ เตรียมตัวม่วนๆนะคะ อันนี้แห่นั่งรถนี่ไปเลยบ่
แห่ซาเล้งจ้า
โอ้เนาะ แซกป้องหนึ่งเด้อ แซกป้องหนึ่งเด้อ <laughs> บอกขอติดรถไปนำเด้อว่าสัน จ้ามาดามเมืองโพค่ะช่อง YouTube นะคะ อยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ ค่ะสนุกสนานน้ำกันนะคะเนาะ ผู้สาวงามมา โอ้มีขายขายอันขายนก บ่ได้เด้ให้เห็นนกบ่ได้ <laughs> ให้เห็นนกบ่ได้ บ้า คนก็ยังหลายอยู่ไหม ค่ะแต่โดนคนก็ยังหลายอยู่อีพ่อยแม่ อ้วน สุดสายตาเลยคนก็ยังหลายอยู่ค่ะ ฮัลโหลท่านผู้ใหญ่บ้าน
ไม่จอยไม่จอยเลย
สุดยอดเลยค่ะเจอกันอีกแล้วเรา
จ้า
<laughs> ขอบคุณค่ะ จัดไปจัดไป เด็กๆสนุกสนานมากนะคะ เตรียมตัวแห่ อ่า ไปรุ่นไปรุ่น เดี๋ยวลูก โอ้บ่เห็นพอดีเฮ้ย คักนะคักนะ <laughs> แถวยาวแห้งนะคะโอ้ จะเป็นสมองแล้วยังบ่ทันเบิดอยู่นะแถวค่ะ เดี๋ยวมาดามโพต่อแถว ส่งน้ำพระก่อนนะคะ ว้าวว้าวก็สวยมาก็สวย ฮัลโหลคนงามมาปิดท้าย
คนงามมาสุดท้าย
<laughs>